เบิ่งครับ ว่าเขามาเห็นยังกันเนาะ ครับคันนี้เป็น Mitsubishi triton นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าลูกค้ามาให้อุด EGR เนาะแล้วก็ล้างท่อไอดีนะครับ จากสภาพท่อไอดีกับสกปรกนะ รถมัน เจ็ดหมื่นโลแล้วนะครับ ถ้ามีความสกปรกสิปัญหาจะเกิดขึ้นรถ มันจะเฮ็ดให้อากาศที่เป็นไอดีเข้าไปหาเครื่องยนต์นะครับ มันเข้าไปบ่ได้บ่ดีครับ แล้วทำให้สมรรถนะรถเนี่ยมันลดลงเนาะลูกค้าก็เลยต้องการเฮ็ดให้เครื่องมันสะอาดนะครับ โดยเป็นการอุดตรงนี้นะครับอุด EGR ตัวนี้แล้วก็ทำความสะอาด เดี๋ยววันนี้เฮา จะพามาเบิ่งว่า หลังจากที่เฮาทำความสะอาดแล้วเราอุดไปแล้วมันจะเป็นยังไงแน่นะครับ โอเคครับ